ต่อมานะครับ สมมุติว่าไอตัวที่เป็น assembly ของตัวตัวชิ้นงานตัวท่อนะครับ ตัวท่อเซตนี้นะครับ ผมอาจจะได้ใช้บ่อยๆ ผมอยากจะเก็บเอาไว้เป็นคล้ายๆแคตตาล็อกเป็นบล็อกอะไรไว้อย่างเงี้ยนะครับ ตัว part พวกนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมต้องการที่จะเอากลุ่มของตัว ball valve ตรงนี้นะครับ ที่เป็นเซตที่เราวาง position เอาไว้แล้วเนี่ยมากรุ๊ปรวมกันเป็น assembly เดียวนะครับ เพราะนั้น assembly เดียวก็คือเหมือนกับการกรุ๊ปรวมกันกรุ๊ปกลุ่มอะไรพวกนี้อารมณ์มันก็คือกรุ๊ปเหมือนกับว่าอยากจะกรุ๊ปอะไรก็กรุ๊ปเข้ามาได้เลยอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะสะดวกกว่า ทีนี้เราก็ไป new catalog ก็คือกดตัวที่เป็น new นะครับ แล้วก็ลากตัว assembly หรือตัวชิ้นงานจาก สาม มิติก็ได้นะครับ มาปล่อยไว้ที่ตัวตัวนี้นะครับ ตัว catalog เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราทำการสร้าง new scene ขึ้นมา new scene new ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เป็นซีนใหม่หรือว่าเป็นชิ้นงานใหม่ พอได้ชิ้นงานใหม่ขึ้นมาเสร็จเนี่ย เราก็อยากจะเอาตัวของที่เราทำไว้เนี่ยมาใช้ก็ดึงออกมานะครับ พอดึงออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นกรุ๊ปหรือเป็นเซตของตัว assembly เนี่ยครับออกมาให้เลยครับในเรื่องการทำ machine part การประกอบ part อะไรพวกนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์เวลาไฮไลท์มันจะเหมือนกับหมุนชิ้นงานเบื้องต้นว่าชิ้นงานนี้เป็นอะไรครับในหัวข้อของทางด้าน Library เองเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีตัวที่เป็น Library พื้นฐาน ก็ไม่เชิงเรียกว่าพื้นฐานนะเนาะแต่ว่าเป็น Library ที่เหมือนกับว่าในในโลกนี้เนี่ยคนที่เขาทำอาชีพ Library เองก็มีอย่างเช่น Sketchfab ก็คือเอาไว้สำหรับเขียน แคด ตัว TraceParts Community ก็คือเอาไว้สำหรับการที่จะไปดาวน์โหลดตัวชิ้นงาน Part Standard Part อื่นๆนะครับ และอีกเจ้านึงก็ Cadenas นะครับ ก็คือมี สอง ยี่ห้อนี้นะครับ หรือว่า สอง แบรนด์เนี่ยนะครับ Cadenas กับ TraceParts เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดเข้าไปในเว็บ แล้วก็ไปดาวน์โหลด Standard Part ออกมาได้ตามที่เราต้องการครับไอ้ part ที่ว่าเนี่ยมันก็จะมีบางทีก็มีทั้ง SolidWorks มีทั้งตัวที่เป็นไฟล์อื่น แล้วก็รวมถึงมีตัวที่เป็น IronCAD อยู่ด้วยนะครับก็แล้วแต่ว่าเราฟิลเตอร์อะไรพวกพวกนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่ามีเกือบ Standard Part เกือบทุกยี่ห้อนะครับ TraceParts นะครับก็มี ครับ อย่างเช่นเราบอกว่าต้องการจะหา cable tray นะครับ มันก็จะขึ้นตัวที่เป็น cable tray ออกมา cable tray มีเบอร์อะไร หกหกหกสองศูนย์ ของยี่ห้อของคุณ ยูนิคนะครับ หรือว่าจะเอาของโมเล็ก นะครับ โมเล็ก อาจจะไม่มีรูปเนาะอ๋อมีรูปเข้าไปข้างในอย่างนี้เนาะ ก็ ครับ เอากลับมา อันยี่ห้ออันนี้ดีกว่ามีรูปอยู่นะครับ พอเรากด CAD ดาวน์โหลดปุ๊บนะครับ มันก็จะบอกว่าเราต้องการเอา IronCAD ไหม นะครับ ถ้าต้องการเราก็กดดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์เสร็จปุ๊บมันก็จะ ขึ้น มาให้เราก็มาเปิดใช้งานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น ในหัวข้อของตัว IronCAD เองเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วจุดเด่นก็คือมีแคตตาล็อก นะครับ เอาแคตตาล็อกที่หลากหลายเป็นหลักในการที่จะเอามาทำงาน โดยที่ไม่ต้องเขียน part ขึ้นมาใหม่